สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีนักเรียน ที่น่ารักทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ปิดเรียนหลายวันเลย เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เราต้องหยุดเรียนเรียนที่บ้าน ใบงานที่คุณครูหมิวให้ไปเด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วเยี่ยมมากเลย แต่คนไหนที่ยังไม่ทำไม่เสร็จ ค่อยๆทำไปนะคะ แล้วก็วันนี้คุณครูหมิวก็จะมีเนื้อหาการเรียนรู้เกี่ยวกับการบวกเลข มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน ใครอยากบวกเลขแล้ว ยกมือขึ้น นี่ งั้นไปเตรียมสมุดดินสอแล้วก็ยางลบมาไว้ไปบวกเลขพร้อมๆกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาบวกเลขกันใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักเครื่องหมายและสัญลักษณ์การบวกเลขกันก่อนค่ะ แล้วก็นี่คือเครื่องหมายของการบวกค่ะ อยู่ข้างบนนี้เลย ค่ะสำหรับการบวกนั้นคือการนำจำนวนของสองจำนวนนั้นมารวมกัน ผลรวมที่ได้เรียกว่าผลลัพธ์ หรือผลบวก หรือคำตอบนั่นเองค่ะ งั้นเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับการบวกเลขกันเลยดีกว่าค่ะ
สับปะรดอยู่สามลูก เพื่อนให้มาอีกสองลูก รวมกันเป็นกี่ลูกคะ ห้าลูก อ่า แล้วก็ ข้อที่สองนะคะ ค่ะ มาดูข้อที่สองกันดีกว่านะคะ ข้อที่สองครูหมิวมีองุ่นอยู่สี่ลูก เพื่อนครูหมิวให้มาอีกสามลูก รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ เด็กๆลองนับดูค่ะ ได้เจ็ดลูกใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ค่ะ ข้อที่สามนะคะครูหมิวมีวัวอยู่ห้าตัว เพื่อนครูหมิวให้มาอีก กี่ตัวคะเด็กๆนับสิ สามตัว รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ รวมกันเป็นแปดตัว สำหรับข้อสุดท้ายนะคะครูหมิวมีหมูอยู่ หกตัว เพื่อนครูหมิวให้มาอีกห้าตัว รวมกันเป็น กี่ตัวคะเด็กๆ สิบเอ็ดตัวถูกต้องแล้วค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการบวกเลขวันนี้ ง่ายไหมคะ เข้าใจไหมคะลูก เข้าใจ อย่างนั้นวันนี้คุณครูหมิวขอจบการเรียนรู้เกี่ยวกับการบวกเลขให้กับเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ